สวัสดีค่ะ วันนี้ MPV ก็จะมาแนะนำกระเช้าบูมลิฟต์นะคะ ตัวนี้เป็นตัวเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์ดีเซลเนาะ เป็นยี่ห้อนะคะ JLG รุ่น 450 AJ นั่นเองนะคะ สูงอยู่ที่ 13.7 เมตรนะคะ เดี๋ยวเรามาชมสาธิตกันเลยค่ะ ตัวนี้จะได้เป็นบูมพับด้วยนะคะ นี่ถ้าลูกค้าจะเอาบูมขึ้นนะคะ สามารถปรับได้ทั้งด้านบนและด้านล่างนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์นะคะ ใครที่อาจจะใช้งานนอกสถานที่นะคะ ก็สามารถนำไปใช้ได้ด้วยนะคะ ความสูงจะอยู่ที่ 13.7 เมตรนะคะ 13.7 เมตร ตัวนี้ต้นบูมด้านบนข้อด้านบนก็สามารถปรับได้ขึ้นได้อีกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันดีกว่าค่ะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ตัวนี้จะเป็น control นะคะ ใช้งานง่ายค่ะ หากใครสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0818302909 นะคะ ติดต่อคุณจิรโรจน์นะคะ ขอบคุณค่ะ